มีที่นวดด้วยนะคะ นี่มีร้านนวดด้วยค่ะ ร้านนวดต่างๆ ร้านนวด คนไทยเยอะมากเลยค่ะ ว้าว มีข้าวทอดด้วยนะคะ ต้องกลับมาแล้วถึงจะมาซื้อกินค่ะ ว้าว มีของกินมากมายเลยค่ะ คนไทยเยอะมาก มีแหนมนะคะ อาหาร น่ากินมาก ขนมน่าทานเลยค่ะ เหมือนอยู่ไทยไหมคะทุกคน โอ้อันนั้นเป็น ยำแหนมทอดนะคะ ว้าวนั่นค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ นี่ขนมครกด้วยค่ะ เยอะมาก
ตอนนี้พี่กำลังรอหมูปิ้งอยู่
อันนี้เป็นอะไร อันนี้มีหมูปิ้งค่ะ มีไส้อั่ว มีตับปิ้ง มีเยอะเลยค่ะ มีปอเปี๊ยะทอดนะคะ คนต่อคิวยาวเลยค่ะ ว่าแต่งชุด น่ารักกันเลยค่ะ คนต่อคิวยาวเลยนะคะ โอ้มีไส้กรอกปิ้งนะคะ ว้าว กระติบข้าวใหญ่มาก อันนี้ก็มีอาหารไทยค่ะ อันนี้นะเป็นร้านอาหารนะคะ โคราชตำตำมีอาหารให้เลือกมากมายเลยค่ะ โอ้ยมีผักบุ้งขายด้วยค่ะ โอ้ยมีข้าวโพดสดๆขายด้วยนะคะ ลังละ25 ยูโรค่ะ ถูกมาก ข้าวโพดสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอากลับไม่ได้เนาะโอ้ อันนี้เป็น ไส้กรอก สวัสดีจ้า <laughs> โอ้มีปลาทูด้วย
ได้ค่ะเบอร์7ค่ะเบอร์7ค่ะ
ของน่ากินเลย
ดูก่อนค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะแม่ยักษ์แม่ค้าอยากขาย
<laughs> สังเกตการณ์ก่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวมาซื้อไม่ได้นะซื้อไปเลยค่ะเดี๋ยวหมดก่อน
สังเกตการณ์อยู่ก่อน
แม่ค้ามาไกลนะเนี่ย
<laughs> ลูกค้าก็มาไกล
ใช่ไหม
<laughs>
เอาเฮ้ย
อ้าว
เต้าโผไว้ก่อนมาเสียบหัวก่อน
มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกชิ้นระเบิดค่ะ อันนี้จะเป็น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วง มีหลายอย่างเลยค่ะ อุ้ยใหญ่ไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ขนมดอกจอกค่ะ ว้าว อันนี้เป็นอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่เป็นร้านส้มตำนะคะ นี่มีส้มตำมีไก่ย่าง โอ้ มีหลายอย่างเลยทุกคนจะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นแบบ ยำแหนมนะคะ ว้าว มีเยอะแยะเลย Paljonko kello nyt? Joo, on aika vielä. ว้าวบรรยากาศแบบว่าของเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ
ยอดโกกตายอดโกกเซ็นเจ
Haluatko maistaa? น้ำอะไร
น้ำมะตูมมั้งเขาลองเขาลวดโกไม้
น้ำมะตูมใช่ไหมคะ เราก็ไม่ส
ว่าน้ำมะตูม
น้ำสีขาวน้ำสีขาวคืออะไร
เอาน้ำ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเดี๋ยวไม่แน่ใจน้ำอะไรคะ
อันนี้น้ำอะไรคะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ข้าวหมาก
อันนี้เป็นชามะนาว
โอ้ยบอกผิดนะหนูขออภัย
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นชามะนาวอร่อยเกิน
FC นึกว่าน้ำมะตูม
lemon tea
อ๋อนั่นน้ำข้าวหมากโอเค
ขอบคุณค่ะ
ลองทั้งสองอย่างนี้ได้
เอาเลยค่ะ
น้ำข้าวหมากไม่กล้ากินเลยกลัว
นิดเดียวมันไม่เยอะนิดเดียว
ตัวสะโวยไม้สัม สมัยแอลกอฮอล์อยู่ โวยไม้สั ตอนนี้เป็นซุ้มของ สถานทูตไทยนะคะ ย่ออตาวะ เป็น น้ำชามะนาวนะคะ โอ้คนไทยเยอะเลยค่ะ ขนมเยอะเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า เราจะไปงานเลี้ยงอีกค่ะ อุ้ยมีปลาหมึกย่างด้วยนะคะ บาร์บีคิว ไก่ทอดค่ะ งานมีอีกเยอะเลยนะคะ งาน มองหาอะไร ยารี ร้านของเยอะเลยค่ะ ทุเรตันเนี่ย อะไรกอลิซา มันก็หัว <laughs> มีน้ำ โย โย มีร้านอะไรนะคะ โอ้มีน้ำอันนั้น น้ำข้าวหมาก น้ำสาโทนะทุกคน โอ้มีทุเรียนขายด้วย มีชิลี มีพริกขาย โอ้ยขนมดอกจอก โอ้ยมีขนมหลายอย่างเลย มีเนื้อ แห้งด้วยค่ะ
จ้า
ว้าว มีหลายอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณครับ2 บาทได้อยู่เด้อ2 บาท
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมาเท่า
มีปลาทูด้วย
ปลาทูครับเข่งละ12ครับ3เข่ง3 3เข่ง35ครับ มาจากแม่กลองเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับปลาทูนะครับ
มาไกลเลย <laughs>
มาไกลครับขึ้นเครื่องมาเพิ่งลงเมื่อเช้านี้ครับ
อ๋อ
พี่อุ้มมาด้วยนะ
ไป
มานอนบ้านหลาน
เดี๋ยวมาซื้อนะคะ ว้าว มีหลายอย่างเลยค่ะ นี่เป็นไส้กรอกอุ้ยมีเครปด้วยค่ะ <laughs> อืม แต่ของน่ากิน ปลา ขนมหง หรือว่ายำมะม่วง มีหลายอย่างเลยค่ะ อืม ผัดไทยค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ว้าว มีหลายอย่างเลย มาไม่ทันเขารำเขาเดินขบวนนะคะ อุ้ยมีหลายอย่างเลยค่ะ ร้านส้มตำ ร้านส้มตำแซ่บๆ
เอาไก่ก่อน อยู่ร้านส้มตำติดกับ
มีปลาทอด
นี่พี่อยู่ร้านส้มตำอยู่อีกนี่
หมูปิ้งยังไม่สุกเลยค่ะ ตอนนี้มีคนจอง
หมูปิ้ง
เยอะมากเลยค่ะพี่ ยังไม่ถึงคิวเลย
โอ้ มีหลายร้านเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็มี คนไทยเยอะมาก มีหลายร้านเลยนะคะ ฝั่งนู้น โอ้ ฝั่งนี้ขายผักค่ะ อันนี้ขายผักผลไม้ค่ะ อุ้ยผักเต็มรถเลยค่ะ ผักเต็มรถเลยค่ะ ฝั่งนู้นเป็นผักนะคะ ผักสดๆจ้ะ มีพริกแดงขายด้วยนะคะ
ม่อนหน้าวันเพนเอาพริกสดนะ
ผักเต็มรถเลยค่ะ โอ้ มาค่ะ มีผักสดๆขายเลยนะคะ
คะน้ากำละ5ทุกอย่างกำละ
ผักไทยสดๆจ้ะ
อันนี้ก็5
คนต่อแถวยาวเลยนะคะ คนต่อแถวยาว ซื้อผักค่ะ ฝั่งนู้นเป็นสลัดโลนะคะ โอ้ มีซาลาเปา น่ากินมาก ฝั่งนี้จะเป็นขนมโตเกียวนะคะ อะไรเขาเรียกว่าอะไร พูดละว่าอะไรเยอะๆเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเครปนะคะ ทุกคนจ๋า มีซุ้มเยอะเลย ฝั่งนู้นก็มีนะคะ